ที่รัก มิว
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ทำไมแต่งตัวนานจังแขกเขารอเราไปเฉลยเพศลูกเราอยู่นะ
เออเดี๋ยวขอแต่งตัวอีกแป๊บนึงนะฉันยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวรีบลงไป
ครับถ้ายังไงก็รีบลงมานะเดี๋ยวผมลงไปรอข้างล่างแป๊บนึง
ค่ะ กูจะใส่ได้
เอาละครับทุกคนวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราสองคนจริงไหมครับที่รัก
ค่ะ
ที่รัก คุณโอเคหรือเปล่าอะเป็นไรหรือเปล่า
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยอะค่ะ ฉันขอไปนั่งก่อนได้ไหมอะ หวาน เธอช่วยมาทำหน้าที่นี้แทนฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ ได้ เดี๋ยวแกไปนั่งก่อนนะ
อ๋อ อืม เข็มเอาไว้จิ้มลูกโป่ง
มิว คุณแน่ใจจริงๆนะว่าคุณจะให้ผมทำต่อโดยไม่มีคนยืนตรงนี้
อืม ให้หวานทำแทนเลย
ถ้างั้น เดี๋ยวทุกคนช่วยผมนับทีนะครับ สาม
สองหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมลูกโป่งเป็นสีดำอ่ะ
เขาว่ากันว่าลูกโป่งสีดำแปลว่ามีคนนอกใจนะ
ใครอะ นี่ใครมาเล่นพี่เลนอะไรเนี่ยฮะ ทำไมลูกโป่งเป็นสีดำแทนที่จะเป็นสีชมพูกับสีฟ้า
นั่นน่ะสิ มันก็ควรเป็นสีดำนั่นแหละถูกแล้ว เพื่อที่ฉันจะได้บอกทุกคนว่า ฉันมีเรื่องที่สำคัญกว่าจะบอก
นี่ยังมีเรื่องสำคัญมากกว่าลูกเราอีกเหรอ
ค่ะ
เอ้ยมิว เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉัน ฉัน
อะไรหรอ
เจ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 เขา
เฮ้ยเจเขาเป็นอะไรอ่ะ
ผู้หญิงอะผู้หญิง
เจเขาเป็นอะไรผู้หญิงอะไรพูดมาเลยมิว
เจเขานอกใจฉันไปอยู่กับหวานอะ
ฮะ หวาน หวานแฟนผมอะนะ เขาอยู่ไหนกัน ไหนอะ พวกมันสองคนทำแบบนี้กับเราได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองโทรหาเขาดู อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแถอะไร
มิวโทรมา ขอรับสายแป๊บนึงนะ ฮัลโหลที่รัก
เจ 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 อยู่ไหนหรอ
เออก็อยู่ที่ทำงานนะสิ
แล้ว เจ ยุ่งไหมอ่ะ
อ๋อยุ่งยุ่งครับยุ่งมากเลยอ่ะ แค่นี้ก่อนนะ
เออคือเดี๋ยว คุณ พอมีเวลามาทานเค้กด้วยกันไหมอ่ะแป๊บเดียวเอง ฉันซื้อเค้กวันเกิดมาให้อ่ะ
คือ คือผมไม่ว่างจริงๆอ่ะผมยุ่งอยู่อ่ะไว้วันอื่นได้ไหมอ่ะ
เจเจแล้ว เจ ทำอะไรอยู่หรอ
ก็ทำโปรเจกต์สำคัญอยู่นะสิ เอาไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้อ่ะเราฉลองกันนะแค่นี้ก่อนนะ
เจ
เกือบไปแล้วนะ
ตาม เห็นเราใช่ไหมว่า พวกเขากำลังสวมเขาเราอยู่
แล้ว เจมาทำอย่างนี้กับคุณได้ไง พวกคุณสองคนมีลูกด้วยกันแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
เป็นไรอะมิว
ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องเหรอ
โอ๊ย
ไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อนไป ระวังนะ
เพื่อนสนิทของคุณอย่างตามเนี่ย ก็เลยต้องพาฉันไปส่งโรงพยาบาล แล้วเราก็ตกลงกันว่า เราจะทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้ เพราะอยากรู้ว่าพวกคุณสองคนน่ะ จะโกหกไปได้อีกนานแค่ไหน
ใช่ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันเป็นไอ้หน้าโง่ตัวหนึ่งอะ ปากบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่หักหลังกันแบบนี้เหรอฮะ ส่วนคุณอะหวาน ถ้าจะหาผู้ชาย หาที่มันไกลๆตัวหน่อยได้ปะ หน้าไม่อายจริงๆ
พอเหอะเรื่องนี้ผมว่าเอาไว้เคลียร์ทีหลังดีกว่ามั้ง ที่รักคือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะคุณอย่าทำให้เรื่องนี้ทำให้ลูกต้องไม่มีพ่อเลยดีกว่า
ที่คุณพูดก็ถูกนะ แต่ มันไม่ใช่อย่างที่เห็น แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วย เหมาะกับเธอดีนะ
ถ้างั้นก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ท้องนี่
ก็ไม่นะสิ แล้วคุณรู้ไว้เลยนะ ว่าคุณได้สูญเสียลูกชายที่น่ารักของคุณไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างที่มันเป็นแบบ ก็เพราะคุณ ส่วนเธอ หวาน ฉันช่วยเหลือเธอทุกอย่างฉันบอกเธอเป็นคนแรกด้วยซ้ำว่าฉันท้อง ฉันไม่คิดเลย ว่าเธอจะกล้าทำแบบนี้กับฉัน เผื่อทุกคนอาจจะงง ฉันจะสรุปสั้นๆให้ฟัง ฉันแท้งตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น และที่ฉันต้องสูญเสียลูกไป ก็เพราะอีสองตัวนี้
มิว ไม่จริงใช่ไหมอ่ะคือ คุณช่วยบอกผมทีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะยังไงเขาก็เป็นลูกผมอยู่ดีอ่ะ
มิวฉันขอโทษนะ แกยกโทษให้ฉันนะฉันไม่ได้ตั้งใจอยากให้มันเป็นแบบนี้ ตามตามคะ ฉันขอโทษอ่ะฉันสัญญาว่าต่อจากนี้ฉันจะไม่ทำอีกอ่ะ
ปล่อย มันคงไม่ได้หรอกหวาน เพราะว่าผีเน่ากับลมขู่ มันต้องอยู่ด้วยกัน มิว ผมขอตัวกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิตามตามค่ะตาม
ทุกคนจะอยู่กินกันต่อก็ได้นะคะไม่เป็นไร จะได้มีเวลาจดจำใบหน้าของคนที่ มันหักหลังลูกเมีย เจ ฉันหวังว่าคุณจะจำเหตุการณ์วันนี้ได้ไม่มีวันลืมนะ เพราะฉันก็จะไม่มีวันลืมเหมือนกันว่าฉันต้องสูญเสียลูกชายไป เพราะคนเร็วๆแบบคุณ
มิว มิว
ไอ้ผู้ชายแห่งสวยเอ้ยไปกันดีกว่าไปดีกว่าทั้งทั้ง
เฮ้ย